พุทธทำนาย คำทำนายของพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับภัยที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตของพระพุทธศาสนา เรื่อง ภิกษุฉิบหายเพราะลาภ ภิกษุทั้งหลาย พระเทวทัตถูกลาภสักการะและเสียงเยินยอครอบงำเอา แล้วมีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆจึงทำลายสงฆ์ รากเหง้าแห่งธรรมะอันเป็นกุศลของเธอถึงความพินาศ ธรรมะอันเป็นตัวกุศลของเธอจึงถึงความพินาศ ธรรมะอันขาวสะอาดของเธอจึงถึงความพินาศ พระเทวทัตเป็นอาจารย์ผู้ที่มีฤทธิเดชมาก คนนับถือยกย่องก็มาก แต่แล้วก็ไม่พ้นความพินาศเพราะลาภยศและสรรเสริญเยินยอ ภิกษุเถระทั้งหลายควรสนใจพุทธพจน์ข้อนี้ เพราะเป็นผู้ที่ได้รับลาภสักการะและเสียงเยินยอมากกว่าภิกษุผู้น้อย หากจิตใจติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็อาจลืมตัว นึกว่าเป็นผู้วิเศษเหนือคนทั้งหลายในโลก เป็นอภิสิทธิ์บุคคล ถือตัวถือตนมาก เมื่อทำผิดสิ่งใดใครว่ากล่าวตักเตือน ก็แสดงอาฆาตมาตร้าย คล้ายๆว่า ใครก็ไม่ใหญ่ไม่สำคัญไปกว่าตน แม้พระพุทธพจน์แบบนี้ เขาก็ไม่อยากฟัง ไม่อยากอ่านและไม่อยากให้ใครทราบ เกรงว่าความสำคัญของตัวเขาจะน้อยลงไปกว่าเดิม เถระประเภทนี้ มีอันตรายเหมือนนักการเมืองชั่ว และเป็นตัวการเหมือนกันที่ทำให้คนหมดความเลื่อมใสศรัทธาในคณะสงฆ์ไทย ทำให้คนต่างชาติเห็นว่า พุทธศาสนาก็เป็นยาเสพติด ไม่ดิบไม่ดีไปกว่าศาสนาอื่นๆ พุทธทำนายคำทำนายของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับภัยในอนาคต ของศาสนาพุทธ เรื่อง ภิกษุแหวกแนว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เป็นที่เชื่อถือของมหาชนทั่วไป เมื่อมีการกระทำสามอย่างต่อไปนี้แล้ว ได้ชื่อว่า เป็นผู้ทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำให้มหาชนหมดสุข ทำไปเพื่อความชิบหายแก่มหาชน ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล แต่เป็นไปเพื่อความทุกข์ ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย การกระทำสามอย่างก็คือ ทำการชักชวนมหาชนในกายกรรม ทำการชักชวนมหาชนในวจีกรรม ทำการชักชวนมหาชนในการบำเพ็ญทางจิต อันผิดแนวทางการทำให้พ้นทุกข์ในพระพุทธศาสนา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ที่เชื่อถือของมหาชนทั่วไป เมื่อมีการกระทำสามอย่างเหล่านี้แล้ว ได้ชื่อว่า เป็นผู้ทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชนให้หมดสุข ทำเพื่อชิบหายแก่มหาชน ไม่มีประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล พุทธทำนายคำทำนายของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับภัยในอนาคตของพระพุทธศาสนา เรื่องภิกษุมหาโจร ภิกษุทั้งหลาย มหาโจรห้าพวกเหล่านี้มีอยู่ในโลกหาได้ในโลก ห้าพวกนี้คือ 1. ความคิดของมหาโจรบางพวกมีอยู่ว่าเมื่อไรหนอเราจะเป็นผู้มีบริวาร101หรือ1,001แวดล้อมเรา เที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวง จากได้ฆ่าเองหรือใช้ให้บริวารฆ่า จะได้ตัดเองหรือได้ใช้ให้บริวารตัด จะได้เผาเองหรือใช้ให้บริวารเผาดังนี้ ครั้นในกาลต่อมามหาโจรนั้นมีบริวาร101หรือ1,001แวดล้อมแล้วเที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวง ทำการฆ่าเองและให้บริวารฆ่า ทำการตัดเองและให้บริวารตัด ทำการเผาเองและให้บริวารเผาข้อนี้ฉันใด ความคิดของภิกษุลามกบางรูปมีว่า เมื่อไรหนอเราจะเป็นผู้มีบริวาร101หรือ1,001แวดล้อมท่องเที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวงเป็นที่สักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมของพวกคฤหัสถ์และบรรพชิต เป็นผู้ร่ำรวยลาภด้วยจีวรอาหารที่อยู่และยารักษาโรคดังนี้ ครั้นกาลต่อมา ภิกษุลามกนั้นได้มีบริวาร101หรือ1,001แวดล้อมและท่องเที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวง เป็นที่สักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมของพวกคฤหัสถ์และบรรพชิตเป็นผู้ร่ำรวยลาภด้วยจีวร อาหารที่อยู่และยารักษาโรคฉะนั้นเหมือนกัน ภิกษุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกแรกซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก 2. ภิกษุลามกบางรูปเล่าเรียนธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วยกตนว่ารู้เองหรือนำไปหาผล นำไปหาลาภเพื่อตนเอง ภิกษุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกที่สองซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก 3. ภิกษุลามกบางรูปย่อมตามกำจัดผู้ประพฤติพรหมจรรย์ที่บริสุทธิ์ด้วยสิ่งอันไม่ใช่เรื่องของพรหมจรรย์ อันปราศจากมูลความจริง ภิกษุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกที่สามซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก 4. ภิกษุลามกบางรูปช่วยเหลือพูดจาเอาใจพวกคฤหัสถ์ด้วยครุภัณฑ์และครุบริขารอันเป็นของสงฆ์ ภิกษุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกที่สี่ซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก 5. ภิกษุพวกสุดท้ายจัดเป็นมหาโจรชั้นเลิศในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ คือภิกษุลามกกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันไม่จริงไม่เป็นจริงข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลายเพราะว่าเขาบริโภคก้อนข้าวของชาวเมืองด้วยอาการอันเป็นขโมย ภิกษุใดแสดงตัวเองซึ่งความจริงเป็นอย่างหนึ่งให้คนอื่นเข้าใจเป็นอีกอย่างหนึ่ง การบริโภคปัจจัยด้วยการแห่งขโมยของเธอนั้นเป็นเช่นเดียวกันกับนายพรานผู้ล่อลวงดักสัตว์กินฉะนั้น คนเป็นอันมากที่มีผ้ากาสาวพัสคลุมคอแต่มีความเป็นอยู่ลามกขาดการสำรวม พวกคนลามกเหล่านั้นต้องไปเกิดในนรกเพราะการกระทำอันหยาบช้า มักจะกินก้อนเหล็กซึ่งเปรียบด้วยเปลวไฟอันร้อนจัด ยังจะดีกว่าคนทุศีลไม่มีการสำรวม บริโภคก้อนข้าวของชาวเมืองเป็นการไม่เหมาะสมเลย พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่กุดาคารศาลาป่ามหาวันใกล้เมืองเวสาลี สมัยนี้มีภิกษุมหาโจรมากน้อยเพียงใด ก็ขอให้เอาพุทธพจน์บทนี้มาพิจารณาดูความประพฤติของภิกษุทั้งหลายเป็นรายๆไป ภิกษุใดเข้าในลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งในห้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมหาโจร หลอกกินข้าวของชาวเมืองชาวพุทธทั้งหลายควรมีความรู้ว่าใครเป็นภิกษุแท้ใครเป็นมหาโจร อย่าได้หลงผิดกันอยู่เลย พุทธทำนายคำทำนายของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับภัยในอนาคตของพระพุทธศาสนาเรื่อง ภิกษุนอกบัญชี ภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่าใดเป็นคนหลอกลวงกระด้างพูดพล่ามยกตัวจองหองใจฟุ้ง ภิกษุเหล่านั้นไม่ใช่คนของเรา ภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นได้ออกไปนอกธรรมวินัยนี้เสียแล้ว และพวกภิกษุเหล่านั้นย่อมไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ได้เลย ทุกวันนี้ปรากฏว่านักบวชในสำนักเดียวกันในนิกายเดียวกันในศาสนาเดียวกันมักจะทำการต่อต้าน ป้องกันพรรคพวกของตัว ทั้งที่รู้อยู่ว่าพวกของตัวผิด การทำเช่นนี้ไม่ใช่การส่งเสริมศาสนา แต่เป็นการช่วยทำลายสถาบันของตนเองยิ่งกว่านั้นถ้าฆราวาสใด เขากระนาบนักบวชชั่วเพื่อเห็นแก่ความสะอาดหมดจดของศาสนา เถระชั่วก็มักออกรับเดือดร้อนแทนไปด้วย คล้ายกับว่า ใครจะมาตำหนิพวกสีเดียวกันกับตนไม่ได้เป็นอันขาด เป็นการหมิ่นประมาทอภิสิทธิ์บุคคล นักบวชไม่ว่าในศาสนาใด มักถือตนเองว่าสูงกว่าฆราวาส ทำอะไรก็ตามทำได้ตามความพอใจ คนทั่วไปก็ไม่กล้าว่าเพราะกลัวบาป คนนอกบัญชีแบบนี้นอกจากตัวเองจะไม่เจริญในธรรมวินัยแล้ว ยังทำให้ผู้อื่นไม่เจริญอีกด้วย ฆราวาสที่ปฏิบัติธรรมะทั้งหลายก็ควรภูมิใจได้ว่า เราเองเป็นคนในบัญชีและเป็นคนของพระศาสดาแล้วเครื่องแต่งกาย ไม่มีความสำคัญอะไรเลย